สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พวกผมบริษัท SOLOS Thailand จะนำมาเสนอรถรุ่น L X30 นะครับ มีทั้งหมดกี่สีว่าไปซาร่า
มีหกสีนะคะ ตัวนี้มีสีแดง สีเขียว สีส้ม สีขาว สีฟ้า แล้วก็สีชมพูนะคะ มอเตอร์อยู่ที่ หกร้อย วัตต์เลยตัวนี้นะคะคร่าวๆก็คือหน้าจอจะเป็นหน้าจอ แอล ซี ดี นะคะ ตัวนี้มีบอกเปอร์เซ็นต์แบต บอกเอ่อโวลต์นะคะ แล้วก็บอกเลขกิโลด้วยว่าเราขับไปเท่าไหร่ แล้วตัวนี้นะคะมี ยู เอส บี ให้ด้วย มีเข็มทิศบอกด้วย
ครับในส่วนของที่นั่งนะครับ ตรงนี้จะมีที่นั่งสำหรับเด็กให้ด้วย อ่าดูนะครับปึ๊บมันจะอยู่ตรงนี้เราดึงออกมาก็จะให้เด็กนั่งได้ แล้วก็จะมีที่จับสำหรับเด็กน้อยนะครับ ในตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งของคนขับ และจะเป็นที่นั่งของคนซ้อนนะครับ ภายใต้เบาะที่นั่งคนขับ ก็จะมี U-box ที่สามารถวางของมากไปนะฮะ
อ่า ตรงนี้ใส่ของได้นะคะ
ดู
แล้วก็ถ้าใครจะนั่งคนเดียว ขี่คนเดียว แล้วก็ด้านหลังเนี่ยใส่ของได้เหมือนกัน แล้วก็พับเบาะนะคะ
ดึงคันโยกลงมาอย่างนี้ ก็จะกลายเป็นเบาะที่นั่งจะเพิ่มกล่องเป็นกล่องตัวใหญ่ตรงนี้
เขามีกุญแจให้นะคะ
อ่า ก็จะสามารถวางของเพิ่มเติมได้อีกหนึ่งช่องนะครับ ช่องใหญ่ๆ จุกๆกันไปเลยนะฮะ ไฟต่ำไฟสูง ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ตัวแต่ก็มีถอยหลังให้ได้ให้ในตัวด้วย แล้วก็มีเกียร์ปรับความเร็วที่สามารถปรับได้ถึงสามระดับนะครับ
จอของเรานะคะ หน้าจอก็จะบอกระดับเกียร์นะคะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ กดเลยค่ะ
อ่าครับ เกียร์หนึ่ง
เกียร์นี้ค่ะ นี่เกียร์สอง
เกียร์สอง เกียร์สามครับ
ส่วนเกียร์นะคะ เวลาเราขับขี่นะคะ สามารถปรับได้ตามระดับได้เลยนะคะ เหมือนรถมอเตอร์ไซค์รถอะไรทั่วไปได้เลยนะคะ เพื่อเพิ่มระดับความเร็ว อ่า ถ้าใครจะขี่เกียร์หนึ่งตลอดเลยอะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ
ครับ และโดยส่วนใหญ่นะครับ ท่านอาจจะขับขี่รถสามล้ออาจจะไม่สะดวกใจที่จะเบรกมือ เรามีเบรกเท้ามาให้ด้วย
อ่าเบรกเท้าด้านนี้เลยค่ะ
นี้ก็จะเป็นเหมือนตัวเบรกนะครับ มีคุณสมบัติเหมือนกัน แต่ว่าใช้เท้าน่าจะสะดวกสบายในการขับขี่นะครับ และความปลอดภัยกดได้เลยเหยียบได้เลยไม่ต้องกลัวนะครับ มันก็จะเป็นตัว safety เราได้ในระดับหนึ่งด้วย
นี่ก็เป็นสเปคคร่าวๆของรุ่น L X สามสิบ นะคะ ตัวนี้เพิ่งเข้าใหม่เลยนะ ขายดีที่สุดเลยนะคะ ตัวนี้ร้านค้าไหนสนใจเป็นตัวแทนทักหาเซลล์ในพื้นที่ได้เลยนะคะ หรือว่าใครอยากจะซื้อใช้เองเนี่ย มีตัวแทนทั่วประเทศเลยนะคะ ติดต่อตามร้านค้าได้เลย
ครับงั้นสำหรับวันนี้พวกผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ